เกมฝึกสมองประลองปัญญา ให้ลากเส้นจับคู่ และห้ามทับเส้นกัน มีเวลา 15 วินาที มาฝึกสมอง ลองทำดูเลย เฉลย จับคู่สีน้ำเงินหรือจับคู่ A จับคู่สีขาวหรือจับคู่ B และสุดท้ายก็จับคู่สีแดงหรือจับคู่ C ลากเส้นจับคู่ห้ามทับเส้นกัน น้องๆ และเพื่อนๆทำได้ไหมเอ่ย คอมเมนต์ใต้คลิปเลยจ้า
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามครับ